เห็ดเผาะออกแล้วพี่น้อง เห็ดเผาะป่ายางนา ยางนาปลูกเห็ดระโงก ตอนเก็บบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เนื่องจากบรรยากาศมันบ่ให้ สถานการณ์มันบ่ให้ เทิงยุงหลาย เทิงค่ำ เทิงมันฮกพี่น้อง หญ้าก็หลายๆ ใบยางเองก็ปกคลุมหนา โอ้ บ่เป็นตาถ่าย ก็เลยเก็บมาได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มันออกก่อนตั้งแต่ชุดก่อนแล้ว ตั้งแต่ฝนตกเที่ยวก่อน ต้นเดือนพุ้น มันละออก พอดีไปเห็นขาวๆ เขี่ยเบิ่ง โอ้ แท้เห็ดเผาะออกแล้ว ได้เท่านี้ล่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้ออกหลาย มันออกก่อนหน่อยๆ ออกก่อนฤดูนิดนึง อ้าว แกงใส่กับหน่อไม้เท่านั้นตั๊ว ตอนเก็บบ่ได้ถ่าย เสียดายเนาะพี่น้อง บรรยากาศมันบ่เป็นตาถ่าย ก็เลยได้ตั้งแต่ล้างขาวๆ แล้วจั่งค่อยมาอวดเพื่อนๆ เก็บไว้ถ่าหมู่มันก่อน แกงใส่หน่อไม้เนาะพี่น้อง ใส่เห็ด มีเห็ดขอนขาวนำนี่ แกงใส่ยานางหลายๆ แกงกับหน่อไม้เนาะ